เหลืออีกหนึ่งแพ็คสุดท้ายแล้ว
กุ้งเคยเนี่ยเขาเอาไปใส่ส้มตำได้ไปโรยหน้า
โอ้ ย
ไปโรยหน้าส้มตำได้ตัวนี้จะไม่เค็มมาก คุณพี่ครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงใส่แว่นคุณผู้หญิงใส่แว่นก่อนน้องแพรใส่แว่นก่อนดีกว่า
ใช่
ใส่ถุงด้วยใส่ถุงให้เขาด้วย ถุงหมด
หมดแล้วค่ะถุงหมดแล้วค่ะ อ่า
ปลากรอบปลากรอบแป๊บนึงนะครับ ปลากรอบกำลังแพ็ค โอ้โห น้องแพร
โอ้โห โอ้ย
จริงๆเนี่ยนะครับเราน่าจะให้คุณไปมาที่นี่ทุกวัน โอ้โหนะครับ ขายกันสนุกสนานมากๆนะฮะ
เหมือนยก มาตั้งเลยแล้วเอ๊ะ
เอฟเออนะครับ
อันนี้แบบไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยใช้เสียงอ่ย่างเดียว
ใช เออสนุกสนาน อะไรนะครับจากลุ้นโชค
อ่า
อยากลุ้นโชคแล้วเดี๋ยวปลากรอบเลยกินได้อยู่นะฮะเดี๋ยวปลากรอบมาเดี๋ยวก็บอก คุณแม่ให้ปลากรอบเรื่อยๆเลยนะ ปลากรอบยังเราอยู่นะ อันนี้อะไรนะฮะ อันนี้เหรอ